สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Exclusive Talk นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2563 ของบริษัท UREKA ดีไซน์จำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญสุด Exclusive ของเราในวันนี้นะคะ จะมาอัปเดตข่าวคราวของ UREKA เรื่องราวจะเข้มข้นน่าติดตามแค่ไหน ตามมาชมพร้อมกันเลยค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 เราจึงต้องรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล และใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกัน อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก Share2Trade.com ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลิศพัฒน์ไคร่ควรค่ะ กรรมการของบริษัท UREKA ดีไซน์จำกัดมหาชนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ตัว UREKA ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า UREKA ดีไซน์แต่ว่าจริงๆแล้วปัจจุบันค่ะ
ครับ
เราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ครับก็คือ UREKA Design ก็ยังทำธุรกิจเกี่ยวกับการออกแบบเครื่องจักรนะครับเราก็ยังคงธุรกิจเดิมไว้แต่ถ้าเกิดเราสังเกตหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยยังมีพื้นที่ให้ปรับปรุงพอสมควรทางบริษัทก็เลยปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อหาธุรกิจที่จะ diversify ออกไปมากขึ้นนะครับไม่พึ่งพาอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างเดียวก็เป็นจุดเริ่มที่เราพยายามหางานที่มีความแน่นอนนะครับในการจ่ายเงินมีรายได้ที่สม่ำเสมอก็เลยลงเอยด้วยโครงการน้ำประปา
อยากจะถามเจาะลึกเกี่ยวกับตัวโครงการน้ำประปาที่เราเพิ่งได้มาค่ะจัดตั้งขึ้นที่ไหนมูลค่าเท่าไหร่คะ
ครับ ก็เป็นการโครงการขายน้ำประปาที่ชลบุรีนะครับทั้งหมด2โครงการตรงนั้นคือการประปาเนี่ยเขาได้มีการให้มีการประมูลนะครับซึ่งตัว UREKA Design เองก็ได้ผลแล้วว่าเป็นผู้ชนะการประมูลตรงชลบุรีเนี่ยมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำอีกทั้งยังมีแผนในอนาคตที่จะมี EEC ตรงนั้นซึ่งเราก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ
มูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
เป็นโครงการระยะเวลา10ปีนะครับขายน้ำให้ประปามูลค่าประมาณ 1,100 ล้านทั้งสองโครงการนะครับต่อโครงการก็ประมาณ500กว่าล้านรายได้ก็จะทยอยรับรู้นะครับก็คือการประปาจะจ่ายเงินมาให้ทุกเดือนนะครับสำหรับงานน้ำที่เราขายไปอีกทั้งเราสามารถส่งน้ำได้เกินปริมาณขั้นต่ำถึง 30% ก็เราสามารถรับรู้รายได้ได้เร็วขึ้นนะครับเร็วกว่า10ปีก็มีความเป็นไปได้ครับ
UREKA เริ่มรุกหนักมาทางโครงการภาครัฐแบบนี้
ครับ
ตัวสัดส่วนค่ะสัดส่วนธุรกิจของเราหรือว่าภาพรวมธุรกิจของเราปัจจุบันเป็นยังไงคะ
ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยในภาคเอกชนจะเป็นสัดส่วนที่มากกว่านะครับในปีที่แล้วนะครับมากถึง 80-90% ปีนี้เราคาดว่าจะสามารถนำธุรกิจภาครัฐเนี่ยทำให้เติบโตมากกว่าภาคเอกชนได้นะครับประกอบกับปัญหาโควิดที่มีอยู่ตอนนี้ทำให้ ทางภาคเอกชนเนี่ยไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นเกิน 60% นะครับน่าจะมาจากภาครัฐในปีนี้ครับ
เป็นไปได้ไหมคะว่าเราอาจจะลดตัวสัดส่วนในตัวเอกชนลงเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มสัดส่วนของงานภาครัฐมากขึ้นเรื่อยๆ
เราไปดูพื้นฐานใหม่ต้องการเงินที่เข้ามาทุกเดือนนะครับไม่ใช่ช่วงหนึ่งมีงานช่วงหนึ่งไม่มีงานส่วนภาครัฐตอนนี้โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานประปาหรือไฟฟ้าอะไรต่างๆมันเป็นสิ่งที่จำเป็นด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยปัญหาโควิดที่เราเจออยู่ตอนนี้เนี่ยผมว่าตรงนี้มันเป็นทางออกที่ดีไปขายในสิ่งที่เป็นความต้องการแล้วยังขาดแคลนอยู่
สำหรับในปีนี้มีธุรกิจอื่นๆด้านไหนที่สนใจเป็นพิเศษอีกบ้างไหมคะ
ตอนนี้เรามองงานโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีในส่วนของประปาที่เรายังกำลังจะทำนะครับ แล้วก็งานประปาในอนาคตเราก็มีความสนใจที่จะเข้าร่วมประมูลนะครับงานเรื่องพลังงานนะครับเราก็ได้เปิดบริษัท UREKA Energy ซึ่งกำลัง ดำเนินงานในส่วนนี้นะครับเมื่อมีความชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวผมจะมาแชร์อีกทีนะครับ
และในคลิปหน้านะคะ เราก็ยังอยู่กันกับคุณลิศพัฒน์ค่ะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันต่อถึงประเด็นแผนการดำเนินธุรกิจหลังช่วงวิกฤตโควิด -19 ว่า UREKA จะดำเนินธุรกิจไปในทิศทางไหน รวมถึงแผนการดำเนินธุรกิจใน 3-5 ปีข้างหน้าด้วย อย่าลืมติดตามกันนะคะ
และสำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ www.share2trade.com หรือจะเป็นช่องทาง Line @Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ